สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองเช่นเคยนะคะมีรถสวยๆที่มีความอึดถึกทนมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะวันนี้มาพบกับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหกจี รุ่น New นะคะเป็นหน้าโฉมใหม่แล้วรถปี สองพันสิบเก้า ราคาดีด้วยนะคะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะคะจะสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวเก๋พาเดินชมกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเก๋ขอแจ้งก่อนคันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทใครสนใจนะคะอยากได้รถรุ่น New นะคะหน้า All New แบบนี้ไปใช้งานแล้วใช้ Altis นะคะใช้กันยาวเป็นล้านกิโลเลยแล้วเลขไมล์คันนี้แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถนะคะเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยมาดูที่ไฟหน้ากันนะคะโคมไฟหน้าเขาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะสวยๆใสๆมาแบบนี้เลยสภาพของตัวรถนะคะด้านหน้านะคะกันชนได้เป็นแบบ black grille มาไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลยนะคะคันนี้ยังสวยสภาพเดิมๆสีเดิมๆให้โครงสร้างเดิมๆมาเลยนะคะกระโปรงหน้ารถไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆสันเหลี่ยมให้มาคมๆสีเดิมๆแบบนี้เลยไม่เคยเปลี่ยนสีไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยจมน้ำมาแน่นอนค่ะคันนี้มาดูในส่วนของล้อนะคะล้อได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะยางได้เป็นยางปีใหม่ๆใช้กันยาวๆเลยนะคะสะพานยางลึกๆแบบนี้เลยใช้กันยาวๆเลยส่วนกระจกรถนะคะกระจกรถเดิมๆทุกบานเป็นกระจกเดิมจากโตโยต้าแน่นอนค่ะส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะเป็นสีบรอนซ์มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้นะคะรถคันนี้สภาพเดิมๆแล้วรถมือเดียวด้วยดูแลเช็คศูนย์ตลอดนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะคันนี้ดูแลเช็คศูนย์ตลอดมาดูในส่วนของแผงข้างประตูนะคะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสลับสีเบจนะคะให้ความสะอาดตามากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านในของตัวรถเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ด้านในของตัวรถนะเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีทูโทนคันนี้สภาพเดิมๆสวยๆมากเลยนะคะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะคะดูแลมาอย่างดีเลยนี่เลยนะคะให้ดูรอบในรอบด้านในกันนะคะคือสภาพของตัวรถคันนี้ก็ถือว่าดูแลอย่างดีเลยนะคะเช็คศูนย์ตลอดด้วยลูกค้าไม่มั่นใจนะคะสามารถเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างเช็คอะไรมาบ้างนะคะสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะมาดูเบาะด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังฝั่งผู้โดยสารสะอาดสะอ้านให้ความกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะได้แอร์หลังมาด้วยคันนี้เขาได้แอร์หลังมานะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะจะได้แอร์หลังมาแล้วโครงสร้างเดิมๆสิ่งยางเดิมๆให้มาแบบนี้เลยนะคะใครที่สนใจหารถเก๋งอยู่นะ รถเก๋งที่เพชรยนต์นะคะ นี่เลยให้สภาพโครงสร้างเดิมๆรับประกันด้วย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เรารับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เอาไปตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถคันนี้มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมาที่เอารถมาคืนเราได้เลย เดี๋ยวเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ มาดูในส่วนของท้ายรถนะคะ ไฟท้ายคันนี้ได้เป็น แอล อี ดี มา ยังสวยๆ ใสๆ เดิมๆ นะคะ โลโก้โคโรล่า Altis ยังอยู่แบบนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรุ่น New นะ หนึ่งจุด หก จี รุ่น New แล้วนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เป็นรถที่น่าใช้งานมาก body เขาปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่ง ยิ่งความอึดถึกทนนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย Altis นะคะ ใช้กันเป็นล้านๆกิโล กระจกรถทุกบานนะคะ คันนี้กระจกเดิมๆ ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วอ่าคุ้มมากเลยนะคะ แล้วติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วด้วย คันนี้นะคะสวยคุ้มค่าแน่นอนราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ คันนี้นะคะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเลย ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ รถ Toyota Altis คันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วย มาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มานะคะ ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์แท้เดิมแน่นอน เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้น ด้านนี้นะคะ ตัววิทยุได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ได้ Air Auto มานะคะ คอนโซลด้านกลางกว้างขวางได้เป็นเกียร์ออโต้มาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ สอง จุด แล้วก็มือเบรกนะคะ เป็นแบบมือยกแบบนี้เลยนี่นะคะ แล้วลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้อ่าคันนี้นะคะ สวยคุ้มค่ามาก แล้วกระจกนะคะ ตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้ามาแล้ว มีชุดลำโพงมาให้ด้วย คันนี้ราคาพิเศษเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ คุณภาพของตัวรถบอกได้เลยว่าได้รถเกรด A ไปใช้งานแน่นอน เลขไมล์น้อย เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ได้รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานแล้วดอกเบี้ยนะคะ เรทดอกเบี้ยอยู่ที่เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะ ผ่อนแปด ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วย ท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ มาชมรถตัวจริงได้ ทดลองขับฟรีได้ด้วยนะคะ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ มาที่สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง สาขาสองนะคะ จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบ ห้า มาหาเก๋ได้เลยนะคะ โทรหาเก๋นัดเก๋ได้เลย เดี๋ยวลองมาทดลองขับฟรีได้เลยนะคะ แล้วที่นี่นะ มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ ลูกค้ามาจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เครดิตดีสามารถฟาสรับรถกับในวันได้ด้วยนะคะ ไม่ได้เอาเอกสารมา มาแค่บัตรประชาชนกับตัวก็พอนะจ๊ะ ไม่ได้เอาเอกสารใดๆมานะคะ มาแค่ตัวกับบัตรประชาชนก็พอนะคะ เอกสารเดียวเราส่งเพิ่มเติมได้ ใครสนใจนะคะ คันนี้โทรหาเกดได้เลยนะคะ รีบทักรีบโทรหาเกดได้เลย กับ Toyota Altis คันนี้ หนึ่งจุด หก จี รุ่น New ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้น สวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ รถตัวจริงยิ่งสวยมากๆ เก๋อยากให้ทุกท่านมาชมรถตัวจริงมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิว รถราคาพิเศษ รถสวยๆ คันไหนอีก ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ